พวกเราทั้งหลายได้พากันมา เพื่อเป็นพยานต่อพระบิดา โปรดอวยพระพร บ่าวสาวได้ครองความรักทั้งสอง ไม่รู้จืดจาง พระเยซูโปรดประทาน พระเยซูโปรดประทาน ให้งานวิวาห์สำเร็จด้วยดี ทั้งหญิงและชาย มีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์ จะยากหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพันบ่าวสาวคู่นี้ สุขียืนนาน ขอพระเยซู ขอพระเยซูโปรดให้ทั้งสองประคองใจกัน ผูกพันยืนนาน ติดตามพระองค์ต่อไปภายหน้า จนท่านได้ถึงวิมานเมืองฟ้า พระเยซูโปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จด้วยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยากหรือสั้น พระเยซูโปรดประทาน สุขียืนนาน
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งลงนะคะ และขอเชิญคู่บ่าวสาว
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงานแต่งงานของคริสเตียนนะครับ ของพี่น้องคริสเตียนเราเนาะนะครับ เพิ่งจะจัดงานแต่งงานไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ แล้วก็ได้ขออนุญาตเจ้าของงานนะครับ ได้ขออนุญาตคู่บ่าวสาว แล้วก็พี่น้องที่เป็นคริสเตียนที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ ได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงได้นำภาพออกมาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนะครับ เราจะชมกัน ยาวๆไปนะครับเนาะนะครับ
หันหน้ามองกันนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหน้ามองซึ่งกันและกัน
ข้าพเจ้านายราชัน พุ่มน้อย ได้ยอมรับนางสาววิภาวรรณ จันทนก เป็นภรรยาและเป็นของขวัญของพระเจ้า ข้าพเจ้าขอพันสัญญา กับ ภรรยาว่าข้าพเจ้าจะรักภรรยาเหมือนอย่างที่ พระคริสต์ทรงรักคริสตจักร และทรงประทานพระองค์ เองเพื่อคริสตจักร ข้าพเจ้า พันธสัญญาจนสิ้นลมหายใจต่อหน้าพระเจ้าและคริสตจักร ว่าจะอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในฐานะที่เธอเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และจะให้เกียรติแก่ภรรยาในฐานะที่เป็น ทายาท ร่วมรับชีวิตอันเป็นพระคุณ
ต่อไปเจ้าสาวนะคะ จะกล่าวพันธสัญญาต่อหน้าเจ้าบ่าวและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ให้คุณอ้อมอ่านก่อน
ข้าพเจ้านางสาววิภาวรรณ จันทกนกได้ยอมรับนายราชันคุ้มโพน้อยเป็นสามีและเป็นของขวัญของพระเจ้า ข้าพเจ้าขอพันธสัญญากับสามีจนสิ้นลมหายใจ ว่าข้าพเจ้าจะเชื่อฟังสามีเหมือนยอมฟังพระองค์ผู้เป็น พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะสัญญาต่อหน้าพระเจ้าและพระคริสต จักรว่า จะเป็นภรรยาที่มีสติปัญญาและยำเกรงพระเจ้า และจะเป็นภรรยาที่ลูกๆชื่นชม และสามียกย่อง และจะเป็นผู้อุปถัมภ์ของสามีตลอดไป
ต่อไปเจ้าบ่าวนะคะ จะเซ็น
ก็พิธีการต่างๆนะครับ พิธีการต่างๆก็ได้เริ่มมาถึง จุดตรงนี้นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหลังจากที่ได้ อ่านพันธสัญญาต่อกันแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าพันธสัญญานะครับ ไม่ใช่เหมือนการ ลงทะเบียน สมรสของคริสเตียนทำนองนั้นนะครับ เป็นการเขียนพันธสัญญาว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาที่ดีต่อกันนะครับเราชมต่อไปนะครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะถือใบ ยิ้มด้วยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
แล้วก็
เรามีสักขีพยานมากกว่า 20 นะคะ
หลังจากนั้นก็จะมาให้พี่น้อง ได้ถ่ายรูปนะครับเหมือน
แล้วก็มีอาป้า
ทะเบียนสมรสอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะทะเบียนสมรสนะครับเดี๋ยวเราก็
เป็นผู้ปกครองในการดูแลคุณอ้อมในคริสตจักร
เสร็จสิ้นพิธีตรงนี้แล้วก็จะ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ได้ แสดงความในใจนะครับ ได้แสดงความในใจขอบคุณพี่น้องนะครับ
พระเจ้า ที่ทำให้ มีวันดีๆแบบนี้นะคะ
ก็จะได้พูด ไปนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ
ถ้าลูกไม่รู้จักกับพระเจ้าลูกก็จะไม่มีวันดีๆแบบนี้เนาะ
ทางคริสตจักรนะครับ คุณพระเจ้าที่
ขอบคุณพี่น้องผู้รับใช้
ให้ความรักความเมตตานะครับ
ทุกคน
และเลี้ยงดูนะครับ ทางคู่บ่าวสาวก็จะ
อันดับแรกเลยก็คืออาจารย์พ่อ ผู้ที่คอยอุปถัมภ์
เป็นคนกล่าวคำขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพี่น้องตรงนี้นะครับ
ช่วยเหลือ จูงมือนะทุกเวลาลำบากมาตลอด ขอบคุณความรักพระเจ้าที่พระเจ้าประทานผู้รับใช้ที่แสนดี ที่มี ความเมตตาความอบอุ่นอย่างมากมาย ขอบคุณพี่น้อง ที่คอยให้กำลังใจ ในทุกการจัดงานปัญหา ไม่ว่าจะยากลำบากแต่เรามีผู้รับใช้ของพระเจ้าคอยเคียงข้าง มีทูตสวรรค์คอยสถิตอยู่กับเรา และเสริมกำลังเราในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานในวันดีๆแบบนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญเจ้าบ่าวที่จะกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆที่ ได้มีวันนี้ ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีวันนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมได้เจอกับอ้อม ก็ สัญญากับทุกคนว่าผมจะรักอ้อมคนเดียวครับ ขอบคุณครับ
โอกาสต่อไปนะคะก็เป็นเวลาที่เรารอคอยนะคะ เชิญเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวนะคะ เชิญเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาว ขอมุมกล้องสวยๆด้วยนะคะ
ก็ครับพอเสร็จจากขั้นตอนต่างๆแล้วนะครับ เสร็จจากทุกขั้นตอนทาง ของคริสเตียนแล้วนะครับ ก็จะเป็นการให้พี่น้องนะครับ พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ มาได้เก็บภาพนะครับเป็นที่ระลึก นะครับ เก็บภาพเป็นที่ระลึก กับคู่บ่าวสาวนะครับ กับทางแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับที่จัดงานนี้ไม่ได้จัดในที่คริสตจักรนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนั้น ยังไม่สามารถที่จะจัดงานอะไรได้นะครับ ก็เลยต้องมาขอใช้สถานที่เป็น ร้านไทยนะครับเป็นร้านอาหารไทยนะครับสถานที่ก็ รองรับได้นะครับรองรับก็ขออนุญาตจัดงานแล้วนะครับก็ขออนุญาตจัดงาน นะครับแต่ก็แขกก็มา ในบางส่วนนะครับปกติจะต้องมีแขกมา กันเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วงนี้เป็นยุคที่เป็นช่วงที่พวกเราต้องระมัดระวังกันนะครับก็มีแต่ พี่น้องที่ในคริสตจักรนี้มาแค่ไม่กี่ท่านนะครับก็คือเรา เช่าทั้งร้านนะครับก็คือเหมาร้านไปเลยนะครับให้จัดงานเนาะพี่น้องนะครับ ก็ ทุกคนก็มาด้วยใจชื่นชมยินดีนะครับเป็นพิธีการทาง ศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์ได้จัดงานแล้วก็ผู้ที่เป็นประธานในพิธีก็คือ เป็น ผู้ที่ดูแลหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ อาจารย์พ่อนะครับอาจารย์พ่อนะครับที่ดูแล พี่น้องในคริสตจักรทั้งหมดทุกคนนะครับท่านจะเป็นผู้เป็น คนเกาหลีนะครับเป็นคนเกาหลีเนาะบางทีก็ภาษาก็ สื่อสารกันก็ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเป็นภาพบรรยากาศพี่น้องได้มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็ได้ขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตจาก เจ้าของงานนะครับเจ้าของงาน ก็เป็น น้องในคริสตจักรนี่เองนะครับเป็นน้องในคริสตจักรขออนุญาตแล้วแล้วก็พี่น้องทุกคนก็ขออนุญาตแล้วถึงได้นำภาพนี้ออกมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมพิธีการทางศาสนาคริสต์นะครับ ปกติแล้วจะทำ ที่คริสตจักรนะครับจะทำได้ เป็นพิธีรีตองกว่านี้นะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์นะครับช่วงนี้ก็เลยต้อง มาจัดงานแบบ รวบรัดนิดนึงนะครับแบบรวบรัดนิดนึงเนาะแต่ก็ ทำให้ถูกต้องตาม ประเพณีนะครับทำให้ถูกต้องตามประเพณีคู่บ่าวสาวก็ แต่งกันที่นี่นะครับแล้วก็ที่เมืองไทยญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ได้ไป มั่นหมายได้ไปสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะถึงได้จัดงาน ไป ขอไปมั่นหมายไปแต่งกันเรียบร้อยที่เมืองไทย นะครับแล้วก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งก็มาจัดงานที่ จัดงานแต่งที่เกาหลีนะครับที่เกาหลีในคริสตจักรนะพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มารับชมนะครับที่มารับชมที่มาให้กำลังใจเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับขอบพระคุณมากมายครับจากรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ